ค่ะไปบ้านพี่เวีย
เอาเข้าเรื่องเลยค่ะ
ล่าสุดค่ะไปบ้านพี่เวียที่ขอนแก่นมา
มาค่ะ
ถามเรื่องงานวันนี้ก่อนไหมล่ะ
อ่า
ถามตรงตับตรงอะไรวันนี้
ค่ะก็วันนี้นะคะมาในงานบุพเพสันนิวาส2นะคะเป็นโปรเจกต์ของพี่หน่องร่วมกับ
เออ
GDH นะคะยังไงก็รอติดตามด้วยค่ะ
อ่าอ่ะ
ค่าตัวยังไงล่ะคะเบลถ้าเกิดเป็นโปรเจกต์หนังอย่างนี้
ค่ะ ปกติเลยค่ะ
อ้าวแต่ปกติเวลาหนังเนี่ยค่าตัวเขาจะ up ขึ้นกว่าละครนะ
เอาถามผู้จัดการนะคะ 091959อ๋อเบอร์ไม่ต้องแล้ว
<laughs>
อ่า
คาด
ค่ะก็จะมี rate ของหนังก็จะเป็น rate ของหนังค่ะของละคร
อืม
อ่า
ก็จะเป็น rate ของละครอยู่แล้วค่ะ
อืม คาดหวังกับหนังขนาดไหนเบลเพราะว่าเราเคย success จากละครมาแล้วนะพอมาเป็นหนังเนี่ย
คือเบลดีใจนะคะที่คนจะได้เห็นบุพเพในเวอร์ชั่นของหนังของภาพยนตร์ซึ่งเบลก็ยังเชื่อว่าแฟนๆบุพเพก็น่าจะรอชมกันแล้วเบลก็เชื่อว่าทุกคนน่ะ
อืม อืม
อืม
ยิ่งมันเคยสำเร็จเท่าไหร่อ่ะยิ่งต้องตั้งใจทำให้มากเท่านั้นนะคะรวมถึงตัวเบลด้วยเบลก็แบบเบลก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากแล้วก็
อ่า อืม อืม
อยากจะเริ่มงานแล้วเนี่ยคือมันเหมือนมันมีไฟมากเลยอะค่ะ
แต่คุณอาจจะติด
จริงๆเบลมีเช็คแฟนคลับไหมว่าเพราะว่าต่อจากนี้ไปมันจะเป็นโป๊ปเบลโป๊ปเบล2-3 ปีนี้ไปเลยนะ
เช็ค
กระแสแฟนคลับมันเป็น
ติด
<chuckles> อ๋อค่ะ
ยังไงบ้าง
คือก็ยังโอเคนะ อย่างตอนนี้เบลก็มีร้อยเล่ห์มารยาที่กำลังจะ on air ใช่ไหมคะ แฟนๆ ก็ยังรอชมอยู่ แล้วก็อยากจะให้เปิดใจแหละ เพราะว่าในแต่ละโปรเจกต์อ่ะมันก็จะมีความแตกต่างความไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ความสนุกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคนละแบบอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
อืม
อ่า
เบลกลัวไหมว่าคุณติดภาพแม่การะเกดอยู่แล้วพอมาเป็นเวอร์ชันหนังอะมันไม่ใช่แม่การะเกดไม่ได้มาแล้วนะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ คือก็สำหรับตัวละครกาลเกตหรือเกศสุรางค์ก็ คนก็อาจจะรักแต่ว่าตัวใหม่ก็อยากจะให้แบบมีพื้นที่ในใจให้ด้วยนะคะ
เออ อืม อาจจะเป็นนางเอกคนแรกที่ต้องใช้งบ100 ล้านในการสร้างหนังของเมืองไทยเลยนะ
อย่ามา
มันกดดันมาเพราะด้วยความที่มันทุกอย่างมัน ยิ่งใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่
ก็จะทำให้เต็มที่ล่ะค่ะ
อืม
อย่างคิวปีหน้าคือแน่นเลยไหมคะในเตรียมการถ่าย
อืม
แน่นอยู่ค่ะ เพราะว่าก็จะมีของพี่หน่องด้วยมี GDH ด้วยแล้วก็ Dare to Love ให้รักพิพากษายังไม่ได้ปิดด้วยค่ะ
อืมเออใช่
อาจจะมีแบบช่วงที่คาบเกี่ยวกันอยู่ค่ะ
ปีหน้าก็จะเห็นเบลล่ายาวๆแน่น
ใช่ค่ะก็
เบล of the Year
เริ่มตั้งแต่ร้อยเล่ห์มารยา 5 ตุลา
อ่า
อีเลียมซิ่ง
อ่า
31 ธันวา
โอ้โห
อ่า
นะคะโปรเจกต์ถัดๆไปปีหน้าค่ะ
อ่า
อย่างตัวเราคือมันต้องเตรียมร่างกายไหมคะเตรียม
<laughs>
ๆฟิตยังไง
ใจในการ
ที่สุดค่ะ
เออ
คือโอ้โหฟิตเท่าที่จะฟิตได้ พยายามทานอะไรแบบมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอบงีบแอบนอนตามกองถ่ายตามมุมต่างๆ
อ่ะ
อ่ะไปต่อค่ะของ
อ่ะ
ไป
ถาม
เธอค่ะ
แล้วไป
เรื่องแล้วล่ะ
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ไปขอนแก่นมา
เก่งนะ
ค่
ล่าสุด
เป็นไง
ะ
เป็นยังไงทริปนี้มันเกิดขึ้นยังไงคะพี่เวียชวนไป
บ้างจ๊ะ
ใช่ค่ะ คือมีเวลาว่างตรงกันพอดีแล้วคือเบลอะไม่เคยไปเที่ยวขอนแก่นแบบไปเที่ยวเลย คือเบลเคยแต่ไปทำงานอะไรอย่างงี้ค่ะพี่เวียเขาก็มีเหมือน
อืม
plan ว่าจะไปเยี่ยมคุณพ่ออยู่แล้วด้วยก็เลยชวนเบลเบลก็เออมีวันนี้วันนี้ว่างแล้วมันตรงกันก็เลยได้ไปด้วยกันค่ะ
ตอนที่รู้ว่าจะได้ไปเจอคุณพ่อตัวเราเองมีเกรงตื่นเต้นหรือว่าอะไรบ้างไหมคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษค่ะแต่ว่าก็มีแบบเตรียมของไปฝากอะไรนิดหน่อยค่ะ
อันนี้คือเคยเจอคุณพ่อมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ยังไม่เคยเจอค่ะครั้งแรกค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับการพูดคุยกับคุณพ่อ
ท่าที ของพ่อ
คุณพ่อเป็นคนสบายๆมากคือพี่เวียยังไงคือคุณพ่อคืออย่างนั้น <laughs> ค่ะมีสไตล์มีวิธีการพูดการอะไรอย่างเงี้ยคือคล้ายๆกันเลยค่ะคือ ก็ใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนก็แซวว่าไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นสะใภ้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยแบบแนะนำแบบน้องนี่น้องเงี้ย
อย่างพ่อพี่เวียชวนคุยอะไรบ้างคะพี่เบล
ก็ไม่ได้ชวนคุยอะไรเป็นพิเศษมากค่ะคุณพ่อก็จะเล่ามากกว่าว่าเออเนี่ยทำสวนอันนี้ปลูกอันนู้นอันนี้ชวนไปเก็บน้อยหน่าอะไรแบบเป็น feel อย่างนั้นมากกว่าค่ะ
ได้ใช้เวลาพูดคุยกันนานไหมคะเจอกัน
ก็คือไป3 วันนะคะก็เจอแบบเช้าเย็นเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยตลอดค่ะ
อย่างนี้พี่เวียพาไปดูที่ทางที่เขาซื้อไว้มาเพราะเขาเป็นก็เป็นเจ้าพ่อที่ดินตรงนั้นเหมือนกัน
อย่าง
มีคุณพ่อที่พาไปดูค่ะ
เอาเหรอ
ใช
เอ
พ่อแนะ
่
อ
นำเป็นไงบ้างไหมคะที่ดินที่นู่น
เออ มีปลูกยงปลูกยางเต็มเลย
อยาก
ก็มีแบบเล่าว่าเอ่มที่พี่เวียเคยไปวิ่งเล่นตอนเด็กๆอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ
อ๋อแล้วที่ที่เขาซื้อไว้ที่จะทำสวนเกษตรทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยมันได้ไปดูบ้างไหม
ก็น่าจะเป็นที่พี่เขาหมายถึงสวนตาลอะไรหรือเปล่าค่ะ
อ๋อเออๆเป็นไงครับบรรยากาศได้ไปเห็นไหม
ก็ดีนะคะก็มีแบบปลูกพืชหลากหลายค่ะผักผลไม้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปเห็นแล้ว อา เพื่อนบ้านตื่นเต้นไหมครับเห็นเบลกับเวลกับเวียด้วย
ก็มีบ้างค่ะนิดหน่อยค่ะ
อา
ไปเยือนถิ่น <laughs>
เออเขาเข้ามาทักทายเราอะไรยังไงขนาดไหนเวีย
มีนิดๆหน่อยๆค่ะเพราะว่าส่วนมากก็คือจะเป็นทริปเดินทางหรือบางทีก็เอาไปอยู่บนยอดเขาแล้วอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
มันต้อง strong แค่ไหนกับการไปทริปกับพี่เวียเพราะว่าแต่ละที่ที่ไปมันไม่ได้ดูเป็นพารากอนหรือว่าดูเป็น
<laughs> กว่ากลับมา
<laughs> ตอนที่สบายที่สุดก็คือตอนนั่งทานข้าวนั่นแหละค่ะที่รู้สึกว่าเอ้ยโอเค
อา
เขาเป็นสายพาลุยมาช่วงนี้
<chuckles> คือเบลว่าบอกไว้อยู่แล้วว่าช่วงนี้เบลงานเยอะม
ลุยบ่อย
อืม
าก
เออ
เออ
ต้อง save ไว้หน่อย
พี่เขาก็บอกว่าไม่โอเคสบายๆเป็นทริปพักผ่อน
อ่ะแล้วพอไปจริงๆแล้วอ่ะ
แต่ก็ปีนผา
โดนหลอกไปใช่ไหม
แล้วไปจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะก็เอาจุดชมวิวก็ปีนนี่น
สบายอย่างที่เขาบอกมา
อา
า แต่ก็เบาอยู่ค่ะ
อา
เออแต่เราก็ไม่เข็ดใช่ไหมคะที่เขาจะชวนไปลุยอีก
<chuckles> ต้องไม่ต้องใช้คำว่าเข็ดหรอก <chuckles> ใช้คำว่าเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วกัน <laughs> ค่ะ
<chuckles> หลังจากนี้จะพอมีเวลาไปอีกไหมครับเพราะงานก็แน่นคิวงานก็เยอะเหลือเกิน
อย่าใช่ค่ะเดือนนี้ก็แน่นเดือนหน้าก็ยังแน่นอยู่ค่ะ
อืม
อืม
ใช้ชีวิตแบบที่นู่นเป็นไงบ้างคะแบบสไตล์แบบคุณพ่อพี่เวียแล้ว พี่เวีย
ก็สบายๆนะคะจะเป็นแนวธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นไปกินข้าวก็คือก็กินที่บ้านอะไรอย่างงี้ซื้อมากิน
ง่าย
ง่ายๆค่ะ
เหมือนเป็นการซ้อมด้วยไหมคะว่าเออเราอยู่ได้นะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs>
เออนิดนึง
ไม่รู้
ๆคุณพ่อแอบ
เออ
<laughs> ไม่มีคำตอบ <chuckles>
ถามไหมคะว่า คุณพ่อแอบถามไหมคะว่าแต่งเมื่อไหร่
เออ
ไม่มีถามอะไรเลยค่ะ
เออ
ไม่ได้ฝากให้ดูแลลูกชายใช่ไหมคะ
อ่ะแล้วพี่เวียเขาแนะนำ
ไม่มีค่ะมีแค่ส่งบักเขียบตามมาค่ะ <chuckles> น้อยหน่า
น้อยหน่า
อ่าแล้วพี่เวียเขาแนะนำพ่อว่าเบลล่าเป็นอะไรคะตอนที่ไปเจอ
<chuckles> ไม่ได้แนะนำอะไรค่ะก็เหมือนบอกคุณพ่อไว้อยู่แล้วว่านี่ทริปนี้มีน้องมาด้วยนะอย่างงี้ค่ะ
คือคุณพ่อเขารู้อยู่แล้วหรือเปล่า
ว่า
รู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไร
จ่อไมค์เชิญจ่อไมค์ถามคุณพ่อค่ะ <chuckles>
อ่าอยู่ดีมากอ่ะโอเคนะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ